สวัสดีครับพี่น้องวันนี้นะครับ กำลังพาน้องซีแกรมนะครับ เดินทางไปที่งานช้างสุรินทร์นะครับ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ไปครับพี่น้องเพราะว่ามันคนละเส้นทางกับบอสบิ๊กบอสบิ๊กมาหับบ่ได้นะครับ ก็เลยว่าสิบ่ได้พาไปว่าสิพาไปรับจุกรุงเทพมื้ออื่นนะครับ แต่ว่าวันนี้ FC ก็เรียกร้องมาหลายครับซีแกรมก็อยากไปแห้ง ทักมาถามครูตั้งแต่บ่ทันได้เลิกโรงเรียนบ่ล่ะครับเสียให้ฮอดครูเหมารถพาไปนะครับ เสียให้ฮอดครูเหมารถพาไปอยากไปหลายอยากไปแห้งว่าซั่นว่าอยากไปหา FC เพิ่นอยากขึ้นเวทีหลายครับ
ไปหา FC
พอดี คุณพ่อเพิ่นว่างพอดีนะครับ คุณพ่อเพิ่นก็เลย อาสาพาไปส่งนะครับคุณพ่อของน้องซีแกรมนะครับ ก็เลย ได้คุณพ่อไปส่งนะครับ เพราะว่าเพิ่นอยากไปแห้งครับพี่น้อง เด็กน้อยกำลังมันครับมันแห้งอยากไปขึ้นเวที บ่มีเมื่อยครับ สู้ไหมลูก
สู้ครับสู้
เย็นนี้อย่าลืมให้กำลังใจน้องซีแกรมนะครับ เอาฝาก FC เย็นนี้อย่าลืมให้กำลังใจน้องซีแกรม